สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณป้าพาถัก ในช่องฮอมโครเชต์มาพบกันในคลิปนี้คุณป้าก็จะพาถักสบายนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นเทศกาลบุญเนาะบุญเข้าพรรษา คุณป้าก็ได้นำสบายลายสวยๆมาฝาก ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นรายได้ได้นะคะ หรือจะทำใช้เองทำฝากผู้แก่ผู้เฒ่า หรือผู้ที่เขาถือศีลเราก็ได้บุญนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์และก็วิธีทำกัน ก่อนที่จะไปดู ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ ถ้าใครที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้ว คุณป้าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำตามคุณป้ามาเลยค่ะ มาดูนะคะ สบายลายนี้ จะใกล้เคียงลายที่คุณป้าเคยลงไปนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละแบบกันนะคะ ลายสวยงามมาก คุณคุณป้าใช้ไหมคอตตอนนะคะที่ทำนี้ เดี๋ยวตอนที่คุณป้าสาธิต คุณป้าก็จะขออนุญาตใช้ไหม สีต่างแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีขาวของคุณป้าหมดเนาะ แล้วก็ คุณป้าขอแนะนำให้ใช้ไหมเบอร์ยี่สิบนะคะ ถัก เพราะว่าลายเขาจะสวยเนาะ ลายเขาจะออกมาสวย ความกว้างของสบาย ความกว้างแบบนี้ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนนะคะ ความยาวก็ประมาณสองร้อยเซน ก็จะได้สบายแบบนี้นะคะ จะใช้เวลาถักนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกัน คุณป้าก็จะใช้โครเชต์นะคะ เข็มหัวเงินเบอร์สอง หรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ มิลนะคะ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำ มาดูวิธีการถักค่ะ เราจะถักโซ่นะคะ เริ่มต้นงาน ถักโซ่ไปหกสิบสองโซ่ ถักโซ่ง่ายๆเนาะ พอเราได้ครบหกสิบสองโซ่แล้ว มาดูแถวที่หนึ่ง เริ่มต้น โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง สี่หลัก ในแถวถัดไปเลยนะคะหลักต่อหลัก จากนั้นโซ่สามข้ามสองหลัก มาคอทอตรงหลักที่สามหนึ่งครั้ง โซ่สามข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้ง หนึ่งหลัก โซ่สอง ข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้ง สี่หลักนะคะ จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่ สี่ ข้ามสี่มาตรงหลักที่ห้าเราจะถักตัวทีนะคะตรงนี้ พันหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบห่วงทั้งหมดเลยนี่คือการถักตัวที สำหรับผู้ที่ ถักเก่งเนาะก็จะรู้ว่านี่คือการถักตัวที คุณป้าก็จะย้ำ มือใหม่นะคะอยากให้ถักได้เนาะ จากนั้นก็โซ่สี่ข้ามสี่หลัก มาตรงหลักที่ห้า พันหนึ่งครั้ง ไปอีกสี่หลัก เราก็ได้หนึ่งช่วงลายจะเป็นแบบนี้ มาดูกันต่อค่ะ เราจากนั้นเราก็จะโซ่สี่ ข้ามสี่หลัก มาถักตัวที อีกสี่หลัก โซ่สี่ ข้ามสี่หลักมาหลักที่ห้า พันหนึ่งครั้งไปอีกสี่หลัก โซ่สองข้ามสองหลัก มาตรงหลักที่สามพันหนึ่งครั้งหนึ่งหลัก โซ่สามข้ามสองหลักคอทอ หนึ่งครั้งตรงหลักที่สามโซ่สามข้ามสองหลัก พันหนึ่งครั้งไปอีก สี่หลัก ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ตรงนี้ที่เหลือไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดออกได้ หนึ่งแถวก็จะได้งานแบบนี้ มาดูแถวที่สอง การเริ่มต้นก็จะเหมือนกันนะคะ ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง หลักต่อหลักหน่อยนะครับ สี่หลัก โซ่สาม ตรงนี้ก็คอทอ ลงตรงจุดเดิม โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง จะได้งานแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าช่องโปร่ง อย่างนี้เราจะเรียกว่าช่องทึบนะคะ จากนั้น โซ่สอง ข้ามสองหลักมาหลักที่สาม เราก็ได้ช่องโปร่งสองช่อง ทีนี้เราจะทำช่องทึบนะคะ พันหนึ่งครั้งลงตรงนี้สามหลัก ช่องทึบจะมีสี่หลัก ทั้งตรงนี้นะคะ จากนั้นโซ่สาม เราก็จะถักตัวที สังเกตให้ดีนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ถักลงข้างบนแบบนี้ เราจะถักลงตรงระหว่างหลัก แบบนี้ ก็จะได้ตัวทีสามหลัก จากนั้นโซ่สาม เราก็จะมาถักช่องทึบ ลงตรงนี้สามหลัก หลักที่สี่เราจะมาจิ้มลงตรง ตรงหลักแรกของแถวก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้สี่หลัก อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งช่วงลาย ต่อไปโซ่สาม เราก็จะมาทำช่องทึบ ตรงนี้ก็จะมีลายขึ้นไปอีกนะคะ จากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิม เหมือนที่เราถักมานะคะ ตรงช่วงลายแรก มาดูเลยค่ะ ต่อไปก็โซ่สาม แล้วก็ถักตัวที อย่าลืมนะคะ เราจะถักลงตรง ตรงระหว่างหลัก เราจะไม่ถักข้างบนแบบนี้ ก็จะได้ตัวทีสามหลัก โซ่สาม แล้วก็ทำช่องทึบ ด้วยการพันหนึ่งครั้ง สี่หลักนะคะ หลักที่สี่เราจะมาจิ้มตรงนี้ จากนั้นเราจะทำช่องโปร่งโซ่สอง ข้ามสองหลัก มาตรงหลักที่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง ข้ามสองหลักมาพันหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ดูให้ดีนะคะ ตรงที่เราเริ่มต้นถ้าถักผิดก็ เดี๋ยวจะได้รื้อทั้งแถวเลยนะ ค่ะ ต่อไป โซ่สาม เหมือนคุณป้าบอกนะคะ การขึ้นต้นกับลงท้ายนี่จะถักเหมือนกันเลย ถ้าเรางงๆลืมก็ย้อนกลับมาดูตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็จะถักเหมือนกัน เราก็จะได้แถวที่สองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูแถวที่สามต่อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่สาม พันหนึ่งครั้งสี่หลัก แถวที่สามเราจะโซ่สาม ข้ามตรงนี้มา พันหนึ่งครั้ง จากนั้นทำช่องโปร่ง โซ่สองพันหนึ่งครั้ง โซ่สองพันหนึ่งครั้ง ช่องโปร่งสามช่อง แถวที่สาม จากนั้นเราจะทำช่องทึบ พันหนึ่งครั้งให้ได้สี่หลัก โซ่สาม ดูตรงนี้นะคะเราจะพันสองครั้ง จิ้มลงตรงหลักแรก ก็จะได้ หลักยาวแบบนี้จากนั้นโซ่สาม ทำช่องทึบ โซ่สาม ข้ามตรงนี้มานะคะเราจะ มาพันหนึ่งครั้งตรง กลางหลักโซ่สาม ก็จะมีลายขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งลายนะคะ โซ่สามข้ามตรงนี้มา ทำช่องทึบ จากตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ จะได้ช่วงลายเพิ่มขึ้นมา จากนี้ไปก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้จะถักเหมือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะคุณป้าจะได้ไม่ต้อง ถักให้ดูหมด คือว่าจะถักเหมือนกันนะคะตรงไหนที่เพิ่มลายเดี๋ยวคุณป้าจะถักให้ดูเนาะ ถักไปเลยค่ะถักตรงนี้เหมือนกันเลย โซ่สามพันสองครั้ง นะคะให้จบแถวเลย นะคะที่เมื่อกี้ที่คุณป้าไม่ได้ทำให้ดูนะคะก็จะเหมือนกันเลยเห็นไหมคะสังเกตไหมคะ ช่องโปร่งเราก็ ทำพันสองครั้ง ช่องโปร่งก็มีสามช่องเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นนะคะ แถวที่สาม ต่อไปไปดูแถวที่สี่คุณป้าจะทำให้ดู หนึ่งช่วงลายนะคะ แถวที่สี่ ตรงนี้ก็โซ่สามแล้วก็มาคอทอ โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง จะได้งานแบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำช่องโปร่ง สี่ช่อง พอได้สี่ช่องแล้วเราก็จะทำช่องทึบ ช่องทึบก็พันหนึ่งครั้งให้ได้สี่หลัก โซ่สอง ทำช่องทึบ พันหนึ่งครั้ง สี่หลัก หลักที่สี่เราก็จะมาจิ้มตรงนี้ จากนั้น โซ่สามเราจะทำตัวที ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ลายนี้คุณป้าแนะนำให้ ให้ดูไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็มาลงมือทำมันจะไม่งงเนาะ โซ่สาม เราก็มาทำ ช่องทึบ นี่คุณป้าได้หนึ่งช่วงลายนะคะ เห็นไหมว่าจะมีลายแทรกขึ้นมาตรงนี้ เริ่มจะเป็นลายแล้วก็จะสวยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ ก็ย้อนกลับมาดูนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงแถวที่ห้าแล้วนะคะ คุณป้าได้เริ่มต้นไว้แล้วสี่หลัก ต่อไปโซ่สาม ตรงนี้ก็คอทอ หนึ่งหลักโซ่สาม คุณป้าใช้ได้สองเส้นนะคะ อันนี้มันเป็นเบอร์สิบหกจะยากนิดนึง ก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำ ช่องโปร่งไปห้าช่อง ตรงนี้เราจะทำช่องทึบ หนึ่งช่อง จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่สี่ ก็จะเหมือนตอนที่เราทำ ตรงนี้นะคะ ถักตัวที อันนี้เราจะถักข้างบน ถักข้างบนแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ จิ้มลงตรงข้างหลักเลย จะได้สี่หลักแบบนี้ โซ่สี่ ตรงนี้ก็ทำช่องทึบ ได้หนึ่งช่วงลายแล้ว มีเริ่มเห็นลวดลายแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็ย้อนมาดูนะคะ ถักเหมือนกันเลย ต่อไปมาดูแถวที่หกค่ะ ขึ้นต้นเหมือนกันเลยนะคะ โซ่สาม ข้ามตรงนี้มาเลย พันหนึ่งครั้งแบบนี้ นี่เขาก็จะได้ลายแบบนี้ ทำช่องโปร่ง ตรงนี้จะเหลือช่องโปร่งสี่ช่อง พอเราได้สี่ช่องแล้วเราจะทำช่องทึบ เพราะว่าจะมีลายขึ้นตรงนี้ พอทำช่องทึบหนึ่งช่อง โซ่สาม ข้ามมาทำช่องทึบ จะมีลายขึ้นตรงนี้ โซ่สาม ทีนี้เราจะจิ้มลงตรงกลางหลัก เหมือนที่ทำเมื่อตะกี้นะคะ ถักตัวที ตรงกลางหลักสามหลักโซ่สาม แล้วก็มาถักทึบ ตอนขึ้นต้นแรกๆนี้ก็จะแบบงงๆนะคะ เพราะว่ายังไม่เห็นลายเนาะ พอเราถักขึ้นไปสักพักหนึ่ง เราก็จะดูออกนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เหมือน ตรงนี้ นี่คุณป้าได้หนึ่งช่วงลายนะคะ ฝั่งนี้ ก็ย้อนกลับมาดูถักเหมือนกันเลยค่ะ พอเราถักได้ครบแถวนะคะจะได้งานแบบนี้ อันนี้แค่หกแถวก็ดูสวยงามแล้วนะคะ ก็คงต้องมีคลิปที่สองต่อนะคะเพราะว่างานสบายก็เป็นงานละเอียดเนาะ ต้องดูทุกแถวเลยนะคะ เพราะว่าจะมี ช่วงลายที่ เหมือนกันก็จริงแต่เวลาเราเข้าไปในงานนะคะเราจะรู้ว่ามันสลับกันนะคะมันจะงงๆนิดนึง สำหรับมือใหม่นะคะแต่ที่คนที่เขาถักเก่งแล้วเนาะแค่ดูตรงนี้เขาก็สามารถทำได้เลย นะคะคุณป้าเชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็คงต้องไปเจอกันในคลิปที่สองนะคะคอยติดตามนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะถามคุณป้าได้นะคะถามเข้ามาฝาก ข้อความไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ในการถักสบายอันนี้ หรือใครอยาก ให้คุณป้าทำ อะไรลงในคลิปนะคะก็สามารถตอบได้คุยเรื่องอื่นก็ได้นะคะเช่นเรื่องด้ายเรื่องไหมเรื่อง งานถักของเรานี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ